สิ่งที่เราต้องระวังในขั้นตอนการใช้เลื่อยมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่ต้องระวังขณะที่เราตัดนะครับ ก็คือน้ำมันเลี้ยงโซ่อย่าให้ขาด เราตัดไปสักพักหนึ่ง ให้เราจี้ปลายไปที่ไม้ แล้วกดเดินเครื่อง เห็นไหมครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่มันกระเด็นออกมา นี่คือน้ำมันเลี้ยงโซ่ มันยังวิ่งออกมาหล่อเลี้ยงบาร์แล้วก็โซ่อยู่นะครับ แบบนี้โซ่เราจะไม่ยืดบาร์จะไม่สึก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ จี้ปุ๊บน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ออกเลย นั่นหมายความว่าไม่มีน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้ว อาจจะหมดหรืออาจจะตัน เราต้องไปเช็คนะครับ ถ้าเกิดน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไม่ออกมา สิ่งที่ตามมาก็คือโซ่พี่จะยืด เพราะมันร้อนเหล็กที่มันร้อนเนี่ย มันเสียดสีกับบาร์นะครับเหล็กมันจะร้อนร้อนปุ๊บโซ่ยืดโซ่ยืดเสร็จปุ๊บพี่ก็จะตึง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 โซ่ จนกระทั่งในที่สุดก็ตึงไม่ได้ โซ่มันก็จะตึงไม่ได้มันก็จะหย่อนตลอดนะครับ นี่คือสาเหตุของโซ่หย่อนแล้วตึงไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วโซ่เนี่ยเขาออกแบบมาให้สามารถตึงได้อยู่แล้วเผื่อมาแล้วนะครับเผื่อระยะที่โซ่มันยืดตามปกติของเขาอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ร้อนจนเกินไปน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ขาดมันจะไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันเลี้ยงโซ่ขาดเมื่อไหร่ มันจะร้อนมันจะสึก มันจะยืด บาร์ตรงท้องเนี่ยมันจะสึก หัวมันก็จะบานออก แล้วก็จะพังก็ต้องเปลี่ยนนะครับ